โอเคก็สวัสดีทุกคน กันด้วยนะคะ วันนี้ ฉันก็จะมาแต่งตัวเป็น สาวสุดแซ่บใน Dress to Impress นั่นเอง โอเคไหมครับทุกคน อุ้ยโอเคไหมครับทุกคน อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอเคครับ อุ้ยโอเค รู้สึกว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องแต่งเป็น Dress to Impress คือชุด เป็นกระโปรงอ่ะทุกคน ใช่ครับ ต้องหากระโปรงก่อนทุกคน ไม่รู้ว่ากระโปรงอยู่ไหนนะ กระโปรงนี้มึงชุดนี้ ได้อยู่แหละค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นต่างๆลองใส่สิ อู้ ให้มันดู เนี่ยได้อยู่แหละ แซ่บแน่นอน โอเคค่ะ อันนี้ก็อวย เข้าไม่ได้นะ เป็นห้อง VIP อะทุกคน เป็นห้อง VIP อะทุกคน ใช่ รู้สึกเหมือนว่าเขาจะให้เราแต่งอีกแค่2 นาทีเท่านั้น อ่ะแล้ววันนี้ก็มาเก็บไอ้นี้เพิ่ม เก็บเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเราต้องทำทรงผมกันนะ ทรงผม ต้องเป็นทรงผมที่แบบว่า อ่ะ ลองดูสิ เฮ้ย ได้อยู่ แหละ นะ อ่ะ ลองทรงนี้บ้าง ฮะ ลองทรงเลยเหรอ โอเค เอาเป็นว่าจับไปเลยกัน2ทรงแบบ แถมให้ แล้วก็มาทำเล็บกันเลยดีกว่าจ้า ทำเล็บ ต้องเป็นเล็บสีแดงๆทุกคน เนี่ยแหละกำลังดีเลย น่าจะกำลังดีอะทุกคน อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย อุปกรณ์เพิ่มเติมเหรอ ที่เราไม่สามารถหยิบได้ใช่ไหม เราไม่สามารถหยิบได้เพราะว่าเขาไม่ให้หยิบ โอเคครับ รู้สึกว่า เขาจะมีห้องแต่งตัวแหละมั้ง ใช่ป่ะ นี่คือห้องแต่งตัวใช่ไหม เราจะสามารถมาแต่งตัวในห้องนี้ได้ อะไรประมาณนั้นแหละ น่าจะใช่นะ ทำไมมันปิดผ้าม่านไม่ได้วะ จะสมจริงหน่อย โอเค เอาเป็นว่าลองแต่งประมาณนี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวขอปรับสีผิวให้มันดูโอเคก่อน โอเค หมดเวลาแล้วทุกคน ขออนุญาตไปปรับสีผิวแล้วกัน ไหนก็ไหนละ มา โหวตคะแนนกันดีกว่าทุกคน ว่าใครที่ควรจะได้คะแนนไปบ้าง ก็ได้อยู่นะทุกคน เอาเป็น3ดาวแล้วกัน เอ้ย เอาเป็น4ดาวแล้วกันนะ อ่ะ โอเค โอเค ใครก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่า ก็ได้อยู่นะเอาไปสี่เอาไปสี่ ก็ได้อยู่แหละมีดอกไม้ด้วยนะทุกคนแต่เราไม่มีอะไรเลย คือเราอะมีแค่เล็บมีแค่ชุดอะไรปกติก็ว่ากันไปแต่แบบไม่มีของตกแต่งเพิ่มเติมไม่มีเลย ลืมใส่ของตกแต่งเข้าไป มันก็ได้อยู่แหละนะ อ่ะสัก3ดาวแล้วกัน ไม่รู้แต่ว่า3ดาวมันโอเคไหมเพราะว่าแต่ก็โอเคแหละ3ดาว คนต่อไปคนต่อไปทุกคน เฮ้ย จัดเต็มมากเลยเนี่ยเหมือนแบบ วัวที่ไว้เหมือนเชียร์กีฬาสีประมาณแหละทุกคนเขาไว้ที่เอาไว้ใช้เชียร์ใช่ปะเออน่าจะ ใช่แหละมั้งทุกคน อ่ะ3ดาว3ดาว โอเคครับ ใครเนี่ย อูบิสโรบ อ่ะ สี่อ่ะ4ดาว โอเค โอ้โหทุกคนคนนี้แต่งแบบ แดงทั้งตัวเลยนะ แดงชมพูอย่างเดียวเลย อ่ะเอาไป4ดาว รู้สึกว่ามีคนที่4ดาวหลายคนเลยนะที่ผมโหวตไปให้เนี่ย คือนั่นแหละ ใช่ครับมีแต่ คนก็มีแต่คนที่4ดาว โอเคแล้วนี่คือผมครับ โอ้โห เอาถ้าโพสท่าไปสิโพสท่าไปเลย นี่ จบแล้ว <laughs> สั้นมากเลยอะ โอเคส่วนคนต่อไปอ่ะก็เป็นคนนี้นั่นเองทุกคน ชุดไม่ค่อยมีอะไรมากนะอ่ะเอาไปให้สัก2ดาวแล้วกัน โอเค มันก็ ดูได้อยู่แหละมั้งแต่ว่าผมให้เรา2ดาวไปก่อน จบแล้วครับทุกคนรู้สึกว่าผมเนี่ยจะได้อันดับ1 <laughs> ไม่น่าได้หรอก โอเค ผมได้อันดับ8โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวละครผมเอาตัวละครออกก่อน ขออนุญาต แต่งใหม่ ระหว่างรอเกมเริ่ม รอบนี้เหมือนเป็น Favorite Singer ทุกคน ยังไงอ๋อเนี่ยเปลี่ยนผิวใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนผิวใช่ไหม อ๋อ อ่ะ เพิ่งรู้ เพราะว่าแทบจะไม่เคยได้เล่นเลย ไม่ดิแทบไม่ได้แตะแบบนี้ด้วยซ้ำ นั่นแหละก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาแต่ง ตัวกันนะทุกคน อ่ะ ขออนุญาตแบบสะพายกระเป๋าหน่อยละกันนะ นี่ไง Favorite single อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำเล็บก่อนเลยดีกว่า ทำเล็บทำเล็บทำเล็บอ้าวมีคนทำก่อนละอ่ะมา เล็บสีแดงแบบ รอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นเล็บสี อะไรก็ไม่รู้ <laughs> สีเหลือง ลองดูน่าจะได้อยู่แหละ อ่ะ ต่อไปก็ทำผมกันดีกว่า ผมอะไรเนี่ย เดี๋ยว กดออกแบบผมอะไรเนี่ย เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อนผมอะไรก็ไม่รู้ เอาใหม่ดิ ต้องเป็นผมที่บอกว่าโอเคโอเคหน่อย นี่ก็โอเคอยู่นะ อ่ะลองดู แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเหมือนเขาจะให้เราเนี่ย เรียกว่าไงอะ ใส่หน้าตาด้วยมั้งใช่ครับ หน้าตาก่อนว่าต้องใส่ตรงไหน โอเคทุกคนเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าหน้าตาใส่ตรงไหนกันแน่ คนฉันเจอแล้ว <laughs> อยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน รู้สึกว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องหาหน้าเนาะนี่ ไม่ได้เลย เป็นหน้าแบบยิ้มยิ้มหน่อย ถ้าเป็นหน้ายิ้มอ่ะเขาจะได้ให้คะแนนเราเยอะๆโอเคครับนี่ โอ้โหดูดิ อะไรก็ไม่รู้มันมีแต่หน้าแบบคล้ายๆกันหมดเลยเนี่ย อันนี้คือแบบเซโรบักใช่ไหม อันนี้ โอ้โหแต่ละอัน อะไรก็ไม่รู้ทุกคน เอาว่าอันนี้แหละโอเคละ ดูซิว่าต้องแต่งอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่จริงๆต้องใส่ชุดเพิ่มด้วยนะ ใช่หาชุดก่อน ซึ่งแน่นอนว่า เราเป็นกางเกงขาสั้น อีกเช่นเคย แล้วก็อุ้ยอันนี้ห้อง VIP ดีกว่า แล้วเราก็จะไปตามหาชุดกันดีกว่า ชุด อยู่ไหนก่อน โอเคฉันเจอชุดแล้ว เอาไปชุดนี้ด้วยกัน ก็ได้อยู่นะทุกคน มันก็ดูโอเคอยู่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่า คนโหวตจะให้คะแนนกิจเท่าไหร่ ไปดูกันเลยดีกว่า คนแรกนะครับ คนแรก เหมือนผู้ชายทุกคน ใช่ ผู้ชายแต่งได้เหมือนกัน เท่อยู่ด้วยอยู่ อ่ะ เอาไปสัก4อ่ะ เอาไปสัก3ดาวแล้วกัน ก็ได้อยู่นะทุกคน โอเคครับ คนต่อไปเลยดีกว่า อ้าว ฉันเองทุกคน รู้สึกว่าเขาใช้คะแนนเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องรอไป อ่ะ ถ้าโพสต์ก่อน นี่ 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 นั่นแหละ โอเค ถ้า เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้า คนนี้ คนที่3อ่ะ สัก3ดาวแล้วกัน ก็ได้อยู่ทุกคนก็ได้อยู่ โอเคครับ มา คนที่4 รู้สึกว่า เขาก็จะแต่ง อ่ะ สัก4ดาวแล้วกัน ก็ได้อยู่แล้วทุกคน ก็โอเคอยู่ แต่หน้าตามันแปลกไหมนะ หน้าตามันแปลกไปอ่ะ มาดูกันคนที่5ทุกคน โอเค มันก็แต่เป็นสีฟ้าทั้งชุดแล้วก็ทั้งกระโปรงแล้วทุกคน อ่ะ จัดไปให้3ดาว เอ้ย 4ดาว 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 มาครับ คนต่อไป คนต่อไป รู้สึกว่าจะเป็น บากัสโต อะไรสักอย่าง อ่ะ มาดูกันว่า มันก็ได้อยู่เลยนะ อ่ะ ไปสัก3ดาวก่อน โอเคครับ มา คนต่อไป รู้สึกว่าจะเป็นคนนี้เลย แต่คล้ายๆทีมซานต้าปะเนี่ย เรียกว่าคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ปะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ว่าคริสต์มาสนะ อ่ะ ให้แค่1ดาวพอ เพราะมัน อ่ะ 2ดาวก็ได้ อ่ะ ถือว่า เห็นใจไง ให้2ดาวไปเลย โอเค ก็ นั่นแหละ โอ้โห คนนี้ ไม่มีอะไรที่มันโอเคเลย ผมก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ชุด เหมือนที่เขา อันนี้ให้เป๊ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นั่นแหละ ให้1คะแนนก่อน โอเค หรือว่าเขาแบบช้า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้โห ไม่มีผมอีกแล้วในอันดับ ไม่มีผมอีกแล้ว ผมทายอันดับ7 ทำไมคนนั้นมันถึงได้อันดับ6ทั้งที่ผมควรจะต้องได้อันดับ6มันก็อันดับ5อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วทำไมผมไม่อันดับ7ผมก็งงเลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย